สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ผมมีรถเข้าใหม่สองคันนะครับ ต้องบอกว่าราคาหายไปแบบจุกๆเลย จุกมาก แต่ที่จุกกว่าคือเจ้าของเก่าของรถคันนี้แน่นอนนะครับ คันแรกเลยนะครับก็เป็น Mercedes-Benz นะครับ ตัวนี้ อี สามร้อย นะครับ แล้วก็ทางนี้นะครับเป็น Toyota Chr นะครับอ่าเรามาเริ่มดูกัน คันนี้นะครับ Mercedes-Benz อี สามร้อย BlueTEC Hybrid ครับ คันนี้โมเดล ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง นะครับ คันนี้เป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ด้วยนะครับ รถสีดำนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลครับ ราคาออกห้างป้ายแดงดีกว่าครับ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับเจ้า E-Class คันนี้ก็ไม่ใช่ราคาที่แปลกหรือตกใจอะไร บอกอย่างนี้แล้วกัน เบนซ์ E-Class ราคาประมาณนี้ธรรมดามากๆนะครับ แต่ครับวันนี้เป็นมือสองครับอันนี้คือสิ่งที่น่าตกใจครับ เพราะวันนี้นะครับเหลือเพียงแค่เท่าไหร่ครับให้ทายครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หายไป สาม ล้านปลายๆเลยนะครับ ราคาที่หายไปสามารถมาซื้อเขาตอนนี้ได้ประมาณ หก คันนะคุณผู้ชม ใจหายนะครับอ่ะมาดูทางฝั่งนี้บ้างครับ Toyota Chr นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับ ก็คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ วันนี้เป็นมือสองนะครับ ก็หายไปประมาณ หกแสนสองหมื่น เลยแล้วกันนะครับ วันนี้ขายแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับโหหายน้อยกว่านะ แต่ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งทั้งที่รถปีใหม่นะครับ แต่ผมจะบอกอะไรให้นะครับ คันนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่ Toyota ได้กำไรน้อยมากๆนะ พูดง่ายๆนะครับ โมเดลใหม่ตอนนี้คนไทยไม่ได้ใช้นะครับ แต่มันเป็นรถที่ดีมากๆนะ ผมบอกงี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อัตราบริโภคน้ำมันแล้วกันทั้งสองคันนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขนะครับอ่ะอย่างคันนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบหกถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วน Chr นะทางโรงงานบอกว่าได้ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ใช้จริงนะครับอยู่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง นะครับ ตัวเลขจะค่อนข้างกว้างอยู่ที่พื้นที่การใช้งานของคุณนะครับ ถ้ารถติดบ่อยๆนะครับ ก็ตัวเลขน้อยหน่อย แต่ก็ยังประหยัดมากๆ แต่ถ้าวิ่งทางไกลวิ่งแบบวันละประมาณ สิบถึงสิบห้า โล แล้วก็วิ่งประมาณ แปดสิบ ร้อย ได้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ด้วยอะถือว่าเป็นรถที่ประหยัดมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเริ่มที่ อี สามร้อย เลยนะครับอ่ะอันนี้ผมบอกก่อนครับ รถเป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถเทิร์นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพามาชมนะตำหนิหลักๆนะครับ แน่นอนครับรถสีดำสะเก็ดหินเนี่ยเต็มหน้าฝากระโปรงเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยคราบหินคราบแมลงนะครับ มีเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ในส่วนของไฟหน้าครับนี่ครับ เห็นปะแลกเกอร์เขาเริ่มลอกแล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับมาดู แลกเกอร์เขาเริ่มจะลอกแล้วนะฮะ อ่ะก็ตามปีรถนะครับไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะทำการนะครับอ่ะสปาเก็บงานตรงนี้ให้ใหม่นะครับไฟหน้ากลับมาใส่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับแต่ตัวนี้เขาจะได้เป็น แอล อี ดี Intelligent Light System ด้วยนะครับ สวยเนาะส่วนไฟ Daylight ก็จะเป็น fiber optic ด้วยนะครับเนี่ยนะครับสวยงามนะเปิดให้ดูได้ไหมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าคุณผู้ชม รอแป๊บหนึ่งนะขอสตาร์ทรถก่อนนะครับ ติดไหมตากล้องสวยไหม สวยงามเลยเนาะ โอเคครับมาดูสภาพอื่นๆต่อนะครับดูสภาพสีโดยรวมนะครับอ่ะ ด้านข้างมากดีกว่าด้านข้างไม่ค่อยมีตำหนิอะไรนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับทางด้านข้างฝั่งนู้นด้วยครับ สีด้านข้างเรียบร้อยดีนะคุณผู้ชม อ่ะมาดูหลังคา มาดูหลังคาเพราะว่า เอ เอ็ม จี เนาะ เอ เอ็ม จี เขาจะได้หลังคาเป็น Panoramic Sliding Glass Roof นะครับ สวยเลยนะอ่ะดูด้านท้ายอ่ะ ทางด้านท้ายมีตำหนิไหมเอ่ย ก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับ โอเคนะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ผมแง้มไว้เบื้องต้นแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ E-Class ก็จะให้เป็นโช้คค้ำยันมาเลยนะ ในส่วนของโช้คก็ยังไม่รั่วนะครับสมบูรณ์ดีนะครับอ่ะเข้ามาดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับรหัส โอ เอ็ม หกห้าหนึ่งนะครับให้กำลังสูงถึงสองร้อยสามสิบเอ็ดแรงม้าเนาะเมื่อทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแรงบิดมหาศาลครับห้าร้อยเก้าสิบนิวตันเมตรนะครับ โอ้ถือว่าพละกำลังใช้ได้นะเนี่ยผมสตาร์ทรถโชว์ไว้เลยนะครับและเราต้องมาตรวจสอบโครงสร้างของรถยนต์คันนี้นะครับอ่ะเรามาเริ่มดูกันดีกว่าอันนี้ก็เบื้องต้นก็ก่อนหน้านี้เราตรวจสอบไปแล้วนี่ดูเริ่มน็อตเนาะไม่มีแกะขันไข่เนาะ โอเคนะนี่น็อตฝากระโปรงก็ไม่มีนะครับโอเคนี่ตรงนี้สำคัญมากตัวหนังสือที่ผมเคยย้ำนะ ผมย้ำเสมอตัวหนังสือต้องไม่มีการบิดเบี้ยวนะครับ ให้ได้มาตรฐานโรงงานเขาเนาะอ่ะดูฝั่งนู้นด้วย นี่นะครับ เนี่ยโดยเฉพาะไอ้พวกหัวน็อตพวกนี้ผมย้ำเสมอเวลาเขาจะขายเขาจะเอาตัวทีอ่ะครอบลงไปแล้วก็บิดเนาะเวลาที่บิดเนี่ยสีก็ต้องมีกระทอเนาะอย่างเงี้ยไม่มีโอเคนะครับนี่ เลเบลยังอยู่เลยคุณผู้ชมน็อตฝากระโปรงครับไม่มีแกะขันไขนะครับ โอเคนะนี่มาดูด้านคัน สีเลี้ยวคมนะครับนี่ด้านหน้าสำคัญเหมือนกัน ตรงนี้ก็เช็ดฝุ่นไว้เบื้องต้นแล้วนี่ เห็นไหมตัวเลขไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ หน้าเช็ดฝุ่นไว้ให้ดูแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็ตรวจสอบรถเป็นอย่างดีนะตอนซื้อเข้านะครับ โอเค อ่ะถัดมานะครับอ่ะเราก็มาดูนี่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยไอเนี้ย ไฟเลี้ยวเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดไฟเลี้ยวก่อน คือต้องบอกว่า เบนซ์เนี่ย เอกลักษณ์เขาเลยนะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างแบบสองขีดเนี่ยเขาคือเจ้าแรกนะครับที่คิดค้นมันขึ้นมานะคุณผู้ชม เนาะใช้ได้นะสวยเลยนะครับโอเคไปดูท้ายรถก่อนตากล้องมา ก่อนจะเข้าในรถนะ จะให้ดูเนี่ยคือรถเข้าใหม่จริงๆนะครับคุณผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นฝุ่นเห็นอะไรเยอะหน่อยนะแต่ว่า นั่นแหละครับ โห เจ้าของเดิมเขาเก็บอะไรครับ รองเท้าเหรอเป็นไปได้เลยนะเขาต้องวางรองเท้าไว้ท้ายรถแน่เลยนะ อาการนี้นะครับ เขาต้องวางรองเท้าไว้ท้ายรถนะแล้วก็มันก็เลยแบบมีพวกฟางพวกฝุ่นอะไรพวกนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ต้องดูดฝุ่นต้องทำอะไรครบถ้วนเลยล่ะนี่ชุดอุปกรณ์ซ่อมยางนะครับ อยู่ครบนะแล้วก็น้ำยานะครับ อยู่ครบเลยนะครับที่ลากจูงนะครับอยู่ครบเลยนะครับ อันนี้ให้ดูสดๆนะคือ จะบอกว่าถ้าเอารถที่เรียบร้อยแล้วไม่มีฝุ่นสะอาดเป๊ะมาให้ดูอ่ะคุณก็อาจจะไม่เชื่อว่ามันเป็นรถเข้าใหม่เนี่ยเข้าใหม่จริงๆนะครับให้ดูขนาดนี้เลยนี่แท่งฉุกเฉินสามเหลี่ยมนะครับ เอาให้ดูนะครับอยู่อย่างนี้นะครับฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้าเนาะ ปิดเร็วด้วยแล้วก็รุ่นนี้กล้องมองหลังอ่ะมันจะยังไม่อยู่ในฝาปิดนะครับอ่ะมาดูนี่ตากล้องเข้ามาดูปกติอ่ะเบนซ์รุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นฝาปิดเนาะอันนี้เขาจะค้างอยู่เลยนะ โอเคไป เข้าฝั่งนู้นตากล้องเข้ารถกันดีกว่า ให้ดูสภาพโดยรวมนะครับ รถมาใหม่ๆคุณผู้ชมเชื่อผมอยู่แล้วแหละให้ดูพื้นก่อนว่าฝุ่นเยอะแค่ไหน พื้นพื้นพื้นฝุ่นเยอะป่ะเยอะเนาะ เออให้ดูเลยเนี่ยยังไม่ทำความสะอาดเลยครับเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับอ่าดูสภาพเบาะกันต่อ แต่สภาพเบาะเนี่ย คือด้วยความที่ว่ามันเป็นเบาะหนังแท้เนาะ มันแบบ ไม่มีตำหนิเลยนะสภาพสวยงามมากๆทั้งสองฝั่งครับฝั่งนู้นด้วย นะครับอ่าหน้าจอตรงกลางเนาะอันนี้ก็จะมี numpad นะครับ นี่เปิดปิดวิทยุได้นะครับ มีคีย์ลัดนะครับนี่แอร์เนาะมีโหมด auto นะแล้วก็มี dual zone นะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้นะมีปุ่มอุ่นเบาะนี่ center command ของเขานะครับมีโหมดขับขี่ให้เลือกนะครับมีที่วางแก้วมาพร้อมนะครับ ตรงกลางนะครับเปิดขึ้นมาเป็นที่ใส่ของนะครับ นี่นะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับพวงมาลัยนะครับหุ้มหนัง Nappa นะครับสภาพสวยเลยนะฮะ สภาพสวยเลยนะครับเป็น multifunction มี paddle shift นะคันนี้เกียร์อยู่ที่คอแล้วนะครับนี่นะครับ โอเคนะคุณผู้ชม กระจกตัดแสงออโต้นะครับ ให้มาพร้อมนี่หลังคาเป็นไง สวยงามนะฮะหน้าหลังนะครับ ก็ E-Class ก็นับเป็นเรือธงของ Mercedes อะพูดกันตามตรงเนาะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดแล้วกันนะครับของ Mercedes-Benz นะครับ อ่ะดูต่อนะครับ อันนี้ก็หมอนรองคอนะ คุณลูกค้าให้เราไว้เนาะ อ่ะสภาพเบาะแถวหลังครับสวยงามนะครับไม่มีฉีกขาดเลย มี Isofix Lock Car Seat นะครับมี belt มาพร้อมนี่ ที่เก็บของเนาะ ที่วางแก้วนะครับ มีไฟด้านหลังนะครับเนี่ยมี park sensor เนี่ยเซนเซอร์กะระยะนะครับอันนี้ด้านหลังด้านหน้าก็มีนะคุณผู้ชมสภาพโดยรวมผมว่าสวยใช้ได้นะครับคันนี้นะ สวยเลยนะครับ อ่าถัดมาไปดู Chr ต่อบ้าง คือผมชอบย้ำกับ เอฟ ซี เสมอนะครับว่า พี่ๆครับ ยุคนี้รถไฮบริดอ่ะ มันน่าสนใจมากนะพี่ๆเพราะว่าทำไมครับ ราคาน้ำมันอ่ะ บางทีแบบเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ใช่ไหมแต่การที่เราใช้รถยนต์ไฮบริดอ่ะอย่างน้อยค่าน้ำมันอ่ะ พอค่าเฉลี่ยการวิ่งได้มันเยอะอ่ะ จำนวนตัวเลขต่อกิโลอ่ะเทียบเป็นเงินอ่ะ มันไม่แพงนะครับ Chr คือหนึ่งในนั้นนะครับก็รถไฮบริดก็ต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างเครื่องยนต์ของเขาอ่ะก็คลายกังวลใจได้เพราะว่าเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี เนี่ยใช้ตั้งแต่ Toyota Prius ใช้ Toyota Altis ใช้ Toyota Cross ใช้ Toyota Chr หนึ่งจุดแปด ไฮบริดเครื่องยนต์เดียวกันหมดนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถแป๊บหนึ่งนะครับ แต่คันนี้เจ๋งตรงที่ว่าเขาลงล้อมาให้นะคุณผู้ชม พอลงล้อมาให้ก็ใครที่อยากได้ล้อนี้อยู่แล้วก็ ถือว่า ประหยัดเงินไปเนาะ บางคนไม่อยากได้ล้อเดิมนะครับ อยากได้ล้อแต่งอะไรเงี้ยแล้วยางอ่ะยางใหม่ด้วยผมบอกก่อนยางใหม่ด้วยนะก่อนอื่นเลยรถเข้าใหม่หาตำหนิก่อนก่อนดูออปชั่น ชัดเลยเนี่ย ด้านหน้าเห็นไหมผมย้ำเสมอเวลารถวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย มันต้องมาละใช่ครับคันนี้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้เราเก็บงานให้นะครับอ่าโลโก้โตโยต้าเนาะ โลโก้โตโยต้าแล้วก็คันนี้ระบบเขาให้มาเต็มนะเซ็นเซอร์ให้มารอบคันเลยก็ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Radar Cruise Control นะครับ แอล ดี เอ เนาะ อาร์ ซี ที เอ พี ซี เอส นะครับมีหมดระบบความปลอดภัยจัดเต็มให้ออปชั่นมาเยอะเขาถึงบอกไงว่าเป็น Toyota รุ่นที่กำไรน้อยที่สุดของ Toyota นะครับก็คือเจ้า Chr นี่แหละครับแล้วก็ไฟ Daylight สวยงามนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคมใช้ได้เนี่ยคุณดูลำแสงเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ผมให้ดู cut off คมๆนะครับเห็นไหม cut off คมๆเลยนะเห็นไหมนี่คือไฟหน้าโรงงานนะสุดยอด อ่ะเปิดฝากระโปรงดูสภาพห้องเครื่องก่อนแล้วกันเข้ามาใหม่จริงๆนะครับอันนี้คือเข้ามาใหม่ทุกคันนะ เข้ามายังไงผมให้ดูอย่างนั้นนะ โอเคนี่เลยฝุ่นจับๆแต่ผมอยากให้ดูว่าไอ้ฝุ่นจับๆอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมเลยนะ ไม่มีคราบเขม่าด้วยสภาพสวยเลยนะครับเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะครับคันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้านะครับ นะ ถ้าถามว่าเออคนชอบถามว่าเกิดใช้ไปวันใดวันหนึ่งอ่ะอยากใช้แต่เครื่องยนต์ถอดระบบไฟฟ้าทิ้งไปได้ไหมผมบอกเลยครับได้แต่เครื่องยนต์มันเป็น Atkinson Cycle ก็คือ เขาเอาพลังมาจากมอเตอร์ไฟฟ้าด้วยรถคุณจะอืดทันทีเลยถ้าไม่ใช้ไฟฟ้าเนาะอ่าก็คือใช้ร่วมงาน ใช้งานร่วมกันไปด้วยกันนั่นแหละดีแล้วแต่ว่าผมบอกอย่างนี้ครับคันนี้เอ่อแบตเตอรี่ไฮบริดเนาะโตโยต้ารับประกันให้ใช่ไหมครับสิบปีไม่จำกัดระยะทางเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เหลือเยอะๆนะพอใกล้หมดประกันก็ค่อยไปทำการเปลี่ยนแบตใหม่ที่ศูนย์แล้วใช้ต่อนะครับก็สบายใจนะโอเคทีนี้นะครับก็โครงสร้างของรถยนต์คันนี้นะครับอ่าดูที่ด้านหน้าเลยเนี่ยโอ้โหเก่าซะมอกนะ เลเบลครบเลยเนาะนู่นยันนู่นเลย โอเคนะ CHR ต้องมีกี่จุดครับ นับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดครบถ้วนนะ เนี่ยผมจะบอกเสมอเนี่ยเลเบลอ่ะต้องดูให้ครบเจ็ดนะพวกหน้าฝากระโปรงเนี่ยคุณต้องดูรูนะครับห้ามบิดเบี้ยวเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดเลยนะครับ แล้วก็เออ บางคนบอกนี่เดี๋ยวผมให้ดูทรงรถก่อนทรงรถ CHR เนี่ยมันแบบ มันเขาเรียกว่านะมันน่ารักใช่ไหมลองดูทำไงให้เห็นทรงรถได้บ้างตากล้องทางนี้ได้ปะ คือการออกแบบรถของเขานะครับ เขาได้เชิญนักแข่งรถมาร่วมออกแบบเนาะมันก็เลยดูสปอร์ตดูซิ่งนะครับและการขับขี่มันก็ดีมากผมจะบอกให้วันที่ CHR เขาเปิดตัวนะผมว่าสนใจมากเลยว่าผมก็ไปนะตอนนู้นอะ ศูนย์โชว์รูมนะครับเอาคนที่ขับรถได้แบบ ถ้าเป็นเพื่อนร่วมทางน่าจะโกรธกันอะถ้าพูดกันตามตรงอะเอามา test รถให้ผมนั่งครับ อ่าเขาอยากทดลองสมรรถนะให้ผมดูจริงๆนะ เป็นที่น่าประทับใจมากแต่ตอนนั้นผมอ้วนกว่านี้ประมาณสามสิบกิโลมาที่ไม่ได้ซื้อตอนนั้นเพราะว่าไม่ใช่อะไรนะครับนั่งไม่ได้ครับอ่ามาดูกันต่อนี่เขาเปลี่ยนล้อมาให้นะ ยางปีสองพันยี่สิบสามนะครับ เห็นไหม สวยเลยนะใครหาอยู่นะแค่ล้อก็เป็นหมื่นแล้วเนาะแค่นี้ก็คุ้มค่านะครับ blind spot อะไรก็มีมาให้เนาะไว้ไปดูท้ายรถกันตากล้องมา การดีไซน์ไฟท้ายก็สวยงามนะ มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์พร้อมแล้วก็เปิด คันนี้เป็นไงบ้าง อ่าคันนี้ลูกค้าไม่เตะบอลเนาะโอเคมีแผ่นรองมาพร้อมนะครับดูด้านใต้อ่าอันนี้พรมสวยนะครับ อันนี้เดิมๆพรมสวยอยู่อ่าชุดซ่อมยางที่ลากจูงแม่แรง นะครับปั๊มนะครับอยู่ครบนะครับ เออแผ่นรองสัมภาระสามารถถอดได้นะใครไม่ชอบก็ ดึงถอดนี้เลย สามารถดึงถอดได้นะครับรวมถึงว่านี่ เบาะแถวสองสามารถปรับพับได้ด้วยนะครับ เพิ่มพื้นที่นะ แค่นี้เอง ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม เออก็เป็นรถคันหนึ่งที่ ใช้คำว่าสะดวกสบายแล้วกันเออลืมบอกเนี่ยน็อตไม่มีแกะขันไขเลยครับ ย้ำเสมอดูรอยประแจอะไรพวกนี้นะประแจไม่มี นะ ต้องไม่มีรอยของประแจนะครับก็คือไม่เคยถอดเนาะโอเค นะครับผ่านอ่ะดูภายในรถกันบ้างคันนี้ มา ภายใน โอเคครับ เบาะหนังอ่ะไม่มีฉีกขาดนะครับ สภาพสวยนะครับ เพดานล่ะเพดาน อ่าเพดานมีปิดทองนะครับ อันนี้ก็เรียนกันตามตรงนะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำความสะอาดออกให้นะ แต่ถ้าใครไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับอ่าคอนโซลสวยๆนะครับ เป็น soft ด้วยนะคุณผู้ชม คันนี้มีกล้องหน้ารถนะครับ จากศูนย์ติดมาให้เลยนะครับ ใช่ไหมอ่านี่คุ้มแล้วนะ แค่นี้ก็คุ้มแล้วไม่มีตัดต่อสายไฟเนาะอ่ะกระจกตัดแสงออโต้แล้วมาดูนะเขาให้อะไรมา นี่หน้าจอ มีกล้องมองหลังเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับรองรับ Apple CarPlay นะ แอร์นะครับ ระบบออโต้ Dual Zone และมี nanoe ระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์มาพร้อม เกียร์ สภาพสวยเนาะเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮพร้อมพวงมาลัย multifunction จัดเต็ม นี่เรดาร์เลือกได้ว่าจะเอาใกล้กลางไกลเนาะมี cruise control พร้อมนะ แอล ดี เอ นะครับโหสวยงามทุกจุดเลยนะ โอเค อ่า ด้านหลังต่อ เออ อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ผมต้องเคลียร์ของออกจากกระเป๋ากางเกงก่อนคันนี้กุญแจครบนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมเคลียร์ของออกก่อนนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม จะนั่งให้ดู ลบคำสบประมาทของ Chr หน่อย ลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าเอาแม่ผมนี่แหละ แม่ผมบอกว่าเพื่อนด้วย ทุกคนบอก Chr เล็ก มันเล็กไป นั่งไม่ได้ข้างหลัง ขออนุญาตครับ เอาไซส์ใหญ่โชว์เลยเนาะเอาไซส์ใหญ่โชว์เลย นั่งได้นะคุณผู้ชม เห็นป่ะ headroom เหลือด้วยนะครับ และสภาพข้างหลังก็คือสวยงามมากๆ เบาะปรับพับได้เนาะแต่ออปชั่นด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะ มันไปกองอยู่ข้างหน้าหมดแล้ว แล้วก็เออ ลืมบอกแต่ข้างหลังเขามีแอร์แบ็กนะครับ คันนี้แอร์แบ็กรอบคันนะ สภาพสวยนะ โอเคเลยอะนะ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะครับ อ่าย้ำก่อนย้ำก่อนมีรถอะไรบ้าง อ่าย้ำอีกทีนะครับ อ่าคันแรกนะครับ Mercedes-Benz E สามร้อย BlueTEC Hybrid ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เลขไมล์แสนสี่นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดงย้ำเลย สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นบาท วันนี้เป็นมือสองหายไป สาม ล้านปลายเลย เหลือแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรนะคุณผู้ชม แล้วก็คันถัดมานะครับ Toyota Chr หนึ่งจุดแปด Hybrid High รถปี สองพันสิบแปด ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ขายแค่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่ว่าเมื่อเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆแล้ว ขอประทานโทษนะ แถม ใครสาวก Civic นะครับ แถมให้ หนึ่งจุดแปด อี แอล รถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่น นะครับ คันนี้ก็ ได้ราคาแล้วเหมือนกัน โหราคาดีด้วยคันนี้ผมขายแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะเข้ามาดูภายใน ให้ดูสภาพภายในเลยดีกว่า เปิดประตูเลยตากล้องเปิดเลยลูก สภาพข้างในสวยทั้งคันนะครับเพดานล่ะเพดานไม่มีเจิมนะฮะคอนโซลสวยๆพวงมาลัยสวยๆนะอ่ะดูเบาะหลังต่อเลยนะครับ เบาะหลังนะครับสภาพสวยทั้งคันเลยนะครับคันนี้โอเคนะอ่ะตามมาดูต่อ ฝาท้ายสวยกริปครับ เปิดดูด้านใต้ต่อ อุปกรณ์อะไรยางอะไรครบเลยนะสวยเลยคันนี้ผมกล้าพูดเลยไมล์ห้าหมื่นปีสองพันยี่สิบ หกแสนสองหมื่นเก้าพันบาทอ่ะถ้าใครสนใจ Mercedes-Benz สนใจ Chr แถม Civic ให้แล้วคันหนึ่งสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาดูคลิปกันตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนและคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ